สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PBZTV นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Hammer Hero เกมนี้นะครับเป็นเกมมือถือแนว Idle RPG นะครับที่ให้เราสวมบทบาทเป็นฮีโร่ผู้ปกป้องสันติสุขนะครับ เป็นเกมแนว RPG ในรูปแบบแนวตั้งนะครับ ทางด้าน gameplay ก็ไม่ได้มีอะไรเล่นยากเลยนะครับ เพียงแค่แบบปล่อย auto ให้ไปตามสบายเลยนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ มากมาย โดยการสวมบทบาทตัวละครตัวเอกของเรานะครับ ก็คือได้ออกไปผจญภัยนะครับทำลายล้างอาวุธทั้งหมดนะครับ ก็คือจะมีอาวุธที่สามารถปรับเปลี่ยนเองได้ สามารถเอาไปรวมแล้วก็เป็นอาวุธนู่นนี่นั่นได้นะครับ หรือว่าจะเปิดกาชาเพื่อได้อาวุธใหม่ๆด้วย เกมนี้มี quest ให้ทำนะครับ มีไดอารี่แจกเพชรด้วย ไดอารี่ทุกวันเนี่ยจะให้เพชรค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเติมเลย เป็นเกมในรูปแบบ auto ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีระบบหรือว่าเป็นฟังก์ชันค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ มันจะมีเรื่องของการอัปเกรดพลังของเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก crit damage หรือว่าเป็น ATK ธรรมดานะครับ เรื่องของการเก็บสะสมเหรียญนะครับ เพื่อที่จะอัปเกรดไปเรื่อยๆเนาะ เป็นเกมที่เล่นเพลินๆได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูทีละฟังก์ชันเลยนะครับ อันนี้ผมใช้เวลาเล่นประมาณ1วันนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ก็คือจะ มีเรื่องของ skin เรื่องของ costume นะครับ ก็คือเพชรพวกเนี้ยคือผมไม่ได้เติมเลย ก็คือเราสามารถ เลือกใส่ได้นะ มี 4,000 6,000 8,000 10,000 นะครับ ก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งชุด costume เนี่ยก็จะเพิ่ม ATK Power นะครับ 200% 400% 600 800 อะไรพวกนี้ เดี๋ยวเราจะไปไล่ดูทีละอย่างกันเลยนะครับ เริ่มจากด้านบนเลยก็จะเป็นเรื่องของ iron เรา ถ้าเราโจมตีศัตรูนะครับ เราก็จะได้ iron ตรงนี้มา พวก iron ตรงนี้นะครับ สามารถนำมาอัปเกรดได้ ไม่ว่าจะเป็นพวก ATK นะครับ หรือว่าเป็น crit damage อันนี้ก็เป็นการเพิ่ม iron ได้เนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของการใช้เพชรนะครับ ก็จะมีเพชร ที่สามารถกดใส่ได้นะครับ อันนี้ใช้ได้ตลอดเนาะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านบนจะมีเรื่องของเพชร แล้วก็จะเป็นเพชรสีเขียวๆนะครับ เป็นมรกต ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยสามารถเอามาอัปเกรดได้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันทีละอย่างนะครับ ทีละส่วน ก็ไอเพชรสีเขียวๆนะครับ คือสามารถเอามาอัปเกรดในส่วนของอาวุธเราได้ อาวุธนี้ได้มายังไง ได้มาจากการสะสม นี่ตรงนี้นะครับ ก็คือสามารถเอามารวมกันได้ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันอีกทีนึง เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการตั้งค่าก่อน เกมนี้ไม่ได้มีการตั้งค่าอะไรเยอะนะครับ มีแค่ music แค่นั้น ก็เรื่องของภาษาเนี่ยยังมีแค่ภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะ น่าจะเป็นญี่ปุ่นนะครับ ก็มีเรื่องของการ login วันที่ 2 จะได้150 เพชร แล้วก็จะมี quest ให้เราทำนะครับ ซึ่ง quest จะมีไดอารี่ อันนี้ได้รับทุกวันนะครับ เนี่ยก็กดรับทุกวันเนาะก็ไปทำตามนี้นะครับ ลง dungeon battle Equipment อะไรพวกนี้นะครับ เมื่อทำครบเนี่ยจะได้เพชรค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็ถัดมาจะมี quest อีกให้ทำนะครับ อันนี้ quest ก็มีเรื่อยๆ มีตลอดนะครับ ซึ่งได้รับเพชรเยอะมาก แล้วก็ Achievement นะครับ ก็จะมีเพชรเหมือนกัน ซึ่งจะได้รับเพชรเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นตัวอันสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการเปิดกาชานั่นเอง ก็เดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงกันนะครับ ถัดมามี gift นะครับ gift อันนี้ก็คือเป็นของขวัญนะครับ ที่ทุกคนจะได้รับนะครับ สามารถเข้ามากดรับตรงนี้ได้เลยเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่ ถัดมาเป็นเรื่องของการเปิดนั่นเอง เดี๋ยวผมจะลองไปสุ่มเปิดนะครับ ก็คือถ้าเราเปิด 1 ครั้งนะครับ ใช้ 50 เพชร เปิด 10 ครั้งนะครับ ใช้ 450 เพชร แล้วก็เปิด 30 ครั้งนะครับ ใช้ 1,200 เม็ด ซึ่งของที่จะได้รับก็ประมาณนี้ตามภาพนะครับ 1,200 เม็ดนะครับ จะได้ item มา 30 item เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดนะครับ 1,200 ก็จะได้ตามนี้ มันก็จะมีระดับด้วยนะครับ มีระดับ B ระดับ C ระดับ D ระดับ B รู้สึกจะโคตรเกลือเลยนะเนี่ย ไม่ได้ของดีเลยนะครับ ก็เหมือนกับว่าได้ของสวมใส่มาอันเดียวเอง ทีนี้นะครับของทั้งหมดจะถูกมารวมไว้ตรงนี้ ซึ่งพอเอามารวมไว้ตรงนี้นะครับ เราสามารถไปเปิดอีกเพื่อเอามารวมกันได้ ถ้าเกิดในกรณีที่ใครแบบเขาเรียกว่าอะไร ไม่มีอาวุธนะครับ ก็สามารถมารวมเอาตรงนี้ได้นะ เดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงกันนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายนะครับ ซ้ายบน เดี๋ยวเราไปดูเลเวลกัน ซึ่งจะมี iron นะครับ เป็นระดับนะครับ ซึ่งระดับแต่ละระดับเนี่ย ก็จะมี stage นะครับ ก็1ถึง100 101ถึง200นะครับ ก็จะผ่านไปเรื่อย อันนี้จะได้รับเพชรด้วย แต่ละ100นะครับ ครบ100 stage เนี่ย เราก็จะได้รับเพชร100นะครับ ก็มี chapter 2 chapter 3 ก็มี chapter ที่1ถึง chapter ที่10เลยนะครับ ซึ่งค่อนข้างเยอะแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆเนาะ จะบอก ATK เรา จะบอก crit damage เรา Move Speed เรา ก็ทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดนะครับ ก็จะเลื่อนขั้นหรือว่าเป็นระดับไปเรื่อยๆเนาะ ถัดมาจะเป็นพวก power นะครับ อันนี้ก็อาจจะได้ buff เพิ่มเติม ก็ใครมีเพชรก็สามารถมาตรงนี้ได้เนาะ เอาไปตีบอส เอาไปลงดันอะไรพวกนี้นะครับ มี buff ให้เรานะครับ อันนี้สามารถใช้ได้ตลอด แต่ว่า cooldown ประมาณ 2-3 นาทีนะ ก็จะตีแรงนะครับ อันนี้ก็คือจะตีแรงเลย เห็นปะตีค่อนข้างแรงนะครับ จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมา นี่ปาบปาบปาบตีค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะครับ มาเรามาพูดถึงทางด้านล่างกันครึ่งล่างนะครับ ทางด้านล่างนะครับ จะมีในส่วนของฟังก์ชันนะครับ จะเป็น Hero Item แล้วก็มี 10-10 Battle แล้วก็ Shop นะครับ เรามาพูดถึงกันทีละช่อง Hero นะครับ ในช่อง Hero ก็จะเป็นเรื่องของstat นะครับ ช่องแรก เรื่องของการอัปเกรดพลัง ไม่ว่าจะเป็น ATK Crit Damage พวกนี้นะครับ แล้วก็การได้รับ เหล็กเพิ่มนะครับ ก็สามารถเพิ่มได้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้เหล็กเนาะ เวล60นะครับ เดี๋ยวผมจะอัพ ATK ไป อัพไปนะครับ ตอนนี้ผมเต็มแล้ว ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ skill จะใช้ดาวนะครับในการอัปเกรดนะครับ ซึ่งดาวตรงนี้ได้จากการลงเหมืองนะครับ เดี๋ยวผมจะไปพูดถึงเรื่องของการ battle แล้วก็ลงเหมืองกันนะครับ ก็จะมีหลายอย่างนะครับ ค่อนข้างเยอะมีความเร็ว speed มี ATK อะไรพวกนี้นะครับ สามารถอัปเกรดได้เลยเนาะ โดยการใช้แบบเขาเรียกว่าอะไร ใช้ดาวนะครับ อันนี้ใช้ค้อน speed ใช่ปะเราก็เพิ่มไปนะครับ มันจะเป็น 1% 2% 3% ถัดมาเป็นเรื่องของ crafting นะครับ ก็จะมีเรื่องของการอัปเกรดเช่นเดียวกันนะครับ crafting มันจะมารวมถึงช่องนี้ด้วย ซึ่งเอามารวมกันได้ตรงนี้เนาะ ก็จะมีการอัปเกรดเพิ่มช่องอะไรแบบนี้ สามารถเพิ่มช่องตรงนี้ได้นะครับ ตอนนี้ช่องผมเต็มแล้ว ก็สามารถมาเพิ่มช่องอะไรตรงนี้ เพิ่มได้เลยนะครับ มีแบบใช้เพชรด้วย ถัดมาเป็น costume นะครับ costume จะใช้ตัวละครตัวแรกน่าจะเป็น 2,000 นะครับ ตัวที่ 3 ผมจะใช้ 3,000 นะครับ ซึ่งเพชรเนี่ยหาไม่ยากเลย แล้วก็มี tier up นะครับ อย่างที่ผมบอก ก็คือถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เราจะถึงเลเวล 50 เนี่ย เราจะได้เป็นระดับบรอนซ์นะครับ ก็คือเราจะได้รับดาวด้วย 2,000 นะครับ ค่อนข้างเยอะก็คือเลเวล 50 นั่นเอง ผมเล่นวันหนึ่งประมาณเลเวล 14 นะครับ อันนี้ไม่ได้เล่นทั้งวันนะครับ ก็แบบเล่นบ้างไม่เล่นบ้างเนาะ ซึ่งในการออกจากเกมไปเนี่ย เราจะเรียกว่าอะไร ตัวเกมยังถูก bot ไว้อยู่นะครับ ไม่ได้แบบออกไปแล้วออกไปเลยนะ เราเข้ามายังได้รับ iron อยู่เหมือนเดิมนะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของ item นะครับ item เราก็เป็นเรื่องที่เราต้องมีนะครับ ก็คือเป็น item ที่แบบดีๆเนาะ อันนี้ของผมได้ตัวนี้มาเป็นระดับ B นะครับ ซึ่งระดับค่อนข้างดีเลย แต่ว่ายังไม่ได้ดีที่สุดนะครับ ก็สามารถอัปเกรดโดยการใช้เพชรได้ ก็อัปเกรดไปแบบนี้นะครับ เราก็จะได้พลัง ATK มาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ Power ATK เนี่ย 300% นี่ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ โดยการใช้เพชรเขียว เพชรเขียวก็ได้มาง่ายๆ เดี๋ยวเราไปลงเหมืองกันมันก็จะได้นะครับ แล้วก็เกมนี้จะมีสัตว์เลี้ยงให้เราด้วยนะครับ สัตว์เลี้ยงจะมี 5 ชนิดด้วยกัน ก็คือเป็นแบบมี 5 ตัวนะครับ ธาตุดินน้ำลมไฟอะไรประมาณเนี้ย ก็โดยการใช้เพชรนะครับ 3,000 ก็เก็บตังค์ซื้อเอา แล้วก็จะมี Artifact นะครับ ก็คือสามารถสุ่มได้ 200 เนาะ แล้วก็จะมี Inventory อื่นๆนะครับ ที่สามารถสวมใส่ได้ เรามาพูดถึงการรวมเรื่องของไอเทมกัน ถ้าเกิดไอเทมเต็มอย่างผมนะครับ ผมก็สามารถกดแยกมันได้ ก็โดยการกด เดี๋ยวผมจะแยกลิงไปนะครับ ก็คือเป็นพวกแหวนเนาะเป็นระดับดีไป ผมแยกไปนะครับ เมื่อเราแยกเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวผมลองจัด อันแรกจะเป็นการจัดนะครับ อันที่2เขาจะรวมให้เราเอง แล้วก็จะเอาพวกของนะครับ ขึ้นมาให้เราเองเนาะ อันที่3จะเป็นเรื่องของการทำลายนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำลาย2อันนี้ไป ซึ่งในการทำลายเราจะได้รับเพชรด้วยนะครับทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวผมลอง ซึ่งในการทำลายนะครับเราจะได้รับเพชร สมมุติเนี่ยเราจะได้รับเพชรนะครับแล้วก็เป็นดาวด้วย เสร็จแล้วนะครับผมก็เอาออกมาซึ่งในการเอาออกมาเนี่ยเราก็จะต้องเอามารวม นี่เอามารวมแบบนี้นะครับมันก็จะได้เป็นอุปกรณ์ที่ดีขึ้นเนี่ยผมรวมได้ม้าไอตัวเนี้ย ดีอยู่เหมือนกันนะครับเป็นระดับ B เนาะ แล้วก็เนี่ยเอามารวมกันนะครับรวมไปเรื่อยๆนะครับจนได้สิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ก็มันจะรวมแบบนี้ ก็จะรอ cooldown นิดนึงนะครับแล้วก็รวมๆไปเลย มีอะไรก็รวมๆไปนะครับมีแค่นี้เราจะได้อุปกรณ์หรือว่า อาวุธดีๆขึ้นมานะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของ Battle นะครับ Battle เนี่ยจะมี stat บอกด้วยเหมือนกันแล้วก็จะมีเรื่องของการสะสมนะครับเป็น mini box นะครับก็คือเราจะได้รับของสามารถกดรับของได้โดยการที่เหมืองเนี่ยจะถูก run ไปเรื่อยๆนะครับมันจะเก็บสะสมไว้ตรงนี้เนาะได้รับดาวนะครับแล้วก็ได้รับเพชรเขียวอะไรประมาณเนี้ยก็จะมีระยะเวลาบอกด้วยนะครับสามารถอัปเกรดไอ้ mini box ได้เนี่ยโดยการใช้เพชรนะครับ200อัปเกรดให้คลังมันเก็บสะสมได้มากยิ่งขึ้นนะครับ หรือว่าเข้าไปกด enter ก็ได้นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการตะลุยเหมืองนั่นเองอันนี้เรากด boost ไปเลย ผมลองกด boost อันนี้ผมไม่น่าผ่านอ่ะเพราะว่าผมน่าจะลงมาค่อนข้างเยอะแล้วก็รู้สึกว่าในการทุบเนี่ยค่อนข้างเบานิดนึงนะฮะ อยู่ดีมันก็ทุบแรงผมว่าไม่น่ารอดนะ ไม่น่ารอดครับเพราะว่า buff ผมหมดแล้ว อาจจะมีระยะเวลาบอกนะครับทางด้านบนเนี่ย60 59 58นะครับ ผมไม่รู้ว่าจะรอดไหมไม่คิดว่า น่าจะรอดนะเพราะว่าตีธรรมดาผมน้อยมากไม่รู้ว่าอัปเกรดทันหรือเปล่า ลองอัปเกรดไปนะครับ ผมว่าได้อยู่นะถ้าเกิดมันกระโดดทุบนะครับ บึ้มเนี่ยถ้ากระโดดทุบแบบเนี้ยแรงอยู่นะ บึ้มทันทันทันผมว่ายังไงก็ทันนะครับ30วิ ครึ่งนาทีเนี่ยค่อนข้างนาน บึ้มบึ้มกระโดดทุบตายแล้วเนี่ย เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเราจะได้รับเพชรเขียวมาแล้วก็เป็นเพชรสีฟ้าๆนะครับได้ค่อนข้างเยอะจริงๆก็กด confirm ไปเนาะ แล้วก็จะมีทางด้านบนนะครับตรงกลางจะเป็น boss battle ด้วยนะครับซึ่ง boss battle เนี่ยจะมีบอกจำนวนด้วยถ้าเกิดเราลงประมาณ10ครั้งนะครับเราจะได้เจอบอส ตัวถัดไปก็ลองดู ลองมาตีนะครับจะมีระยะเวลานะครับประมาณครึ่งนาทีนะครับให้เราตีบอสอันนี้ผมไม่ได้รอ buff นะซึ่งเราสามารถรอ buff ได้นะครับอันนี้ผมรีบไปนิดนึงถ้าเกิดรอ buff เนี่ยน่าจะมี ชนะบ้างนะ บึ้ม10วิไม่น่าทันนะครับ ถ้าไม่กระโดดตีนะไม่ทัน ไม่ทันนะครับ พอไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรารอ buff เนาะ55 วิ ถัดมาจะเป็นเรื่องของ shop นะครับ shop ก็จะมีให้เลือกซื้อเป็นเพชรเขียวเพชรฟ้าอะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะ รวมถึงดาวแล้วก็เป็นพวก costume ด้วยนะครับ ก็จะมีให้เลือกซื้อมีแพ็กเกจต่างๆ ให้ซื้อนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้ตรงนี้เนาะ มีแพ็กเกจทั่วไปมีแบบการเติมเงินการเติมเพชร35 บาทนะครับ ทุกอย่างทุกแพ็กเกจได้คูณ 2 หมดเนาะ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับฟังก์ชันนะครับ ไม่ได้ เหมือนเยอะแต่ว่าไม่ได้เยอะอะไร แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ อย่าลืมมารวมเรื่องของอาวุธด้วย ซึ่งมันค่อนข้างสำคัญนะครับในการรวม ก็เดี๋ยวผมลองไปเปิด 1,200 ดิ ผมข้องใจมากเลย ผมยังได้ระดับ C B B B เฮ้ยมี B มีอันเนี้ยรู้สึกดี แล้วก็มีอันนี้นะครับดีอ่ะ confirm ไปนะครับ แล้วก็เขาจะใส่ให้เราเลย ของเราก็จะสุกรวมอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะรวมๆโห อันนี้รวมได้ของดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ผมได้อาวุธดีมาแล้ว ทุกคน เราจะไปดูเรื่องของฮีโร่นะครับ Crafting Costume ไม่ใช่ดิ เราไปดู item กัน นี่ผมได้อันนี้มา ไอ้ม้า2ดาว ไอ้ตัวนี้3ดาวนะครับ ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันนะ ผมจะเพิ่ม damage ไปนะครับ เพิ่มไปเลยโอ้โห เวล20เห็นไหมครับ ถ้าเกิดอันแรกเวล20นะครับ 306% อันนี้369นะครับ ผมจะเอาให้400เนี่ย ค่อนข้างแรงนะครับ แรงมากๆเลย แล้วก็อย่าลืมนะครับ มารวมกันตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครไม่ได้มีเพชรนะครับ หรือเก็บเพชรไว้ทำอย่างอื่น อีกอย่างหนึ่งเพชรก็แจกขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ อย่างนี้ เนี่ย เสร็จแล้วนะครับ ไดอารี่รายวันก็ได้ละ เพชรเป็นพันเลย แล้วก็รับพวก Achievement ด้วยนะครับ จะมีเพชรให้รับค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน ก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นง่ายๆนะครับ ก็สบายๆเลยสำหรับมือถือ เดี๋ยวผมจะไปลองบอสให้ทุกคนดูกันอ่ะ เดี๋ยวมันเจอบอสอันนี้ก่อน โอ้โห ทุบทียุบอ่ะ บอกเลยครึ่งหลอด แรงนะครับ แรง แล้วก็ตัวละครเรานะครับ มันจะเปลี่ยนตัวไปนะครับ อย่างเช่นกดบัฟปุ๊บ เรียบร้อย ไม่ว่าเราจะใช้อาวุธใดๆนะครับ ตัวละครเรามันก็จะถือสิ่งนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งนะ ปาบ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  โห buff อันนึงได้2ตัวเลยนะ buff อันนึงได้บอส2ตัวเลยนะครับ ก็อย่าลืมมาทำตรงนี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมมารวม ของด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เอาคร่าวๆไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ครบทุกฟังก์ชันเลยก็ถ้าเพื่อนๆอยากลองเล่นนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ใต้ description นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ฝากเพื่อนกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ